สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผมวันนี้บรรยากาศดีมากแต่ผมมาช่วงประมาณสัก4โมง ประมาณ5โมงกว่าๆกับ6โมงนะผมเราจะมาไหว้ศาลหลักเมือง อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเอง วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเขาเรียกว่า เรียกว่ายังไงอะมากราบไหว้ขอพรนะครับผมประมาณนี้นะครับผมการที่เราได้กราบไหว้ศาลหลักเมืองเป็นสิ่งที่ดีมาก ก่อนอื่นเราก็ทำการ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนเนาะประมาณนี้ข้ามถนนอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพากไปเรื่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังไม่ว่าจะเป็น หลายๆช่องทางนะผมประมาณนี้ผมก็ทำคลิปหลายหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นคลิปท่องเที่ยวหรือว่าคลิปการทำอาหารเจหรือว่าคลิปการเกษตรนะผมเดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน
ปิดกี่โมงครับ ปิดยังเอ่ย
ยังไม่ปิดค่ะ คือไม่กำหนดนะจ๊ะ
อ๋อไม่กำหนดใช่ไหม
ค่ะ เอาเป็นชุดหรือเป็นอย่างคะถ้าเป็นชุดแบบนี้30ธูปเทียนเดี๋ยวมารวมนี้ เป็นชุดไหว้จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชุดหนึ่งเนาะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือจะเป็นชุดนะผมในถาดก็จะเป็นชุดละ30บาทนะผมก็คือลดไป10บาทนั่นเองนะผมคือไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนผ้าแพร นะครับผม ก็ อยู่ที่10บาท10บาทหมดเลยนะครับถูกก็เลยแบบเอาเป็นชุดก็4ปกติมัน40ก็จะลดเหลือ30บาทขายเป็นชุดนะผมบูชาชุดละ30นะผม การที่เรากราบไหว้นะผมถ้าเราไม่มีปัจจัยในการซื้อเราก็ซื้อ10 บาทก็ได้จุดธูปเทียนเพื่อการที่เราได้จุดธูปเทียนเนี่ยเป็นการสื่อถึงเขาเรียกว่าพูดกันก็คือ นรกสวรรค์เนาะเป็นการสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้รู้ว่าเขาเรียกว่ารูปรสกลิ่นเสียงนะผมมันก็ต้องมีการสื่อออกไปครับผม รูป รสสัมผัสอะไรพวกนี้ก็คือเป็นการแบบสื่อให้รู้นะผมเราก็คือใช้ธูปในการสื่อจุดธูปในการสื่อบอกกล่าวก็ใช้ปากของเราพูดกล่าวกับ
พี่นพ มาไหว้ก่อนแล้ว น่ะ
ในสิ่งนั้นนะครับผมตอนนี้เราก็ตรงนี้ก็คือข้างบนก็คือไปกราบไหว้ครับผมพวงมาลัยไปไว้นะผมแล้วก็ ไปปิดทองหรือจะปิดข้างล่างก็ได้แล้วแต่เราครับผมเสร็จแล้วดอกไม้จะวางข้างบนหรือข้างล่างก็แล้วแต่เรา แต่ธูปเทียนจุดข้างนอกนะครับผมประมาณนี้ ก็
ยังไม่ได้ไหว้เลย
พอถึงฉากตรงนี้นะครับผมในการจุดธูปจุดเทียนเนี่ยพอดีพี่เขาถ่ายให้
สวยนะครับ
แล้วอยู่ๆ กล้องของผมไม่รู้มันเกิดปัญหาอะไรนะผม มันแบบว่ามันเก็บภาพได้แค่นี้แล้วมันก็หยุดไปเลย
เอาไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยขึ้นไป
นะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวจะเห็นอีกฉากหนึ่งก็คือตอนกลางคืนแล้วซึ่งเป็นอะไรที่เสียดายมากๆนะผมเนื่องจากว่า
แค่ 30 บาท
กล้องมีปัญหานิดนึงเนื่องจากว่า
ถ้าอันเดียว 20
Memory Card มันอ่าน Memory Card ไม่ได้
20 บาท
นะครับผมประมาณนี้ก็รู้สึกว่าเสียดายแต่ผมในบรรยากาศในช่วง
10 บาท แต่ถ้าเป็นชุด30 ก็ถือโอเคนะ
ตรงนั้นไปในเรื่องของการที่แบบว่าเราจุดธูปเทียนเรื่องของการ ขึ้นไปข้างบนมันเป็นบรรยากาศที่ท้องฟ้าเป็นสีแบบนี้ครับผมเป็นแบบกำลังจะตกดินมันก็จะมีสีส้มๆอะไรด้วยนะครับผมถ้าเราอยากจะได้แบบถ่ายทำไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามหรือว่าบรรยากาศ
เดี๋ยวน้องจะไหว้ พี่วนให้น้องเลยก็ได้แบตมันจะหมด ไม่ได้ชาร์จมา
ตามท้องตลาดเนี่ย เราไปช่วง เวลาสัก5 โมง6 โมงเงี้ย5 โมงครึ่งเงี้ยก็จะเห็นใช่ไหมพอมันกล้องมันมีปัญหามากเลยนะครับผมก็ถ่ายแบบ ต้องวิ่งเปลี่ยน Memory Card หลายรอบนะครับผมเนี่ยการกราบไหว้ ทำไมเราต้องมากราบศาลหลักเมืองเสมือนกับว่าเวลาเราไปบ้าน เราต้องไหว้ใครก่อน ใช่ไหมครับผม เหมือนกับพ่อแม่เราก็ต้องไหว้ก่อนปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการไหว้เป็นลำดับแต่ในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางเราก็ต้องไหว้ นะ ในเรื่องของโลกวิญญาณก็คือเจ้าที่เจ้าทางใช่ไหมเวลาเราจะเอากุมารไปอันนี้สมมุตินะกุมารไปหรืออะไรไปหรือจะไม่อยู่บ้านเราก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแต่ใหญ่กว่านี้คืออะไรล่ะก็ศาลหลักเมืองไง นะครับผมประมาณนี้การที่ เราจะไปติดต่อเรื่องของอันนี้ผมเชื่อนะอันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ ประมาณว่าผมเคยไปติดต่อในเรื่องกรมที่ดิน ในเรื่องของประมาณเนี้ยคือมันติดต่อยากนะครับผมมันก็หลายๆเหตุปัจจัยหลายๆอย่างเนาะ มันติดต่อยากอะคือ ต้องใช้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะว่าการเดินทางมันก็ต้อง ค่าน้ำมันเนาะเอาไปไว้ในฐานที่เข้าใจกันแล้วกันเนาะ คิดว่าหลายๆท่านก็คงรู้เนาะคืออะไรแต่ว่าด้วยความที่ ผมก็ทำยังไงดีล่ะผมก็เลยไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเสร็จแล้วเราก็มาไหว้ ผ่านมาคือเราไปอำเภอไหนจังหวัดไหนอะ คือเราอยู่จังหวัดไหนอะเราก็ไป กรมที่ดินตรงนั้นเลยหมายถึงว่าไปศาลหลักเมืองที่นั่นเลยแล้วเราก็ไหว้บอกกล่าว นะผมให้เหมือนกับเจ้าเมืองอะบอกกล่าวหน่อยว่าเราจะมาวันนี้เราจะมาทำในเรื่องอะไร แล้วคือต้องเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าพูด ทำในสิ่งที่มันไม่ดีอะแล้วมาบอกกล่าวนะครับผมอันนี้ก็ไม่รับปากเหมือนกันว่าได้ไม่ได้เนาะคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้พรหมดทุกคนแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่เข้าข้างคนที่เขาเรียกว่า ทำในเรื่องที่มันผิดแล้วกันเนาะประมาณนี้ อันนี้ผมก็ให้ดูบรรยากาศไปคร่าวๆรอบๆเนี่ย ประมาณนี้โอ๊ยเป็นคลิปที่แบบกว่าจะถ่ายทำได้นะผม Memory Card มันมีปัญหานะผมแต่การที่เราก็เหมือนผมทำคลิปวิดีโอเนี่ย ผมก็ต้องขออนุญาตในพื้นที่ก่อนหมายถึงว่าขอในเรื่องของจิตวิญญาณนะไม่ใช่ขอคนนะแบบขอเจ้าที่เจ้าทางแบบว่า วันนี้ลูกมาชื่อนี้ชื่อนี้เราได้มาเขาเรียกว่ามาทำคลิปวิดีโอเป็นที่ระลึกของตัวเองเป็นไดอารี่ของตัวเองและเป็นการลงสู่ Social ก็ขอให้ท่านจงหนุนส่งให้เราได้ทำให้สำเร็จการที่มาทำในสิ่งตรงนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลให้ความรู้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เป็น guideline อะไรเงี้ยเราก็บอกกล่าวไปนะครับผมก็คือพูดในสิ่งที่มันดีๆอะครับผมประมาณนี้ ลองมาดูนะผมเวลาเปิดปิดไม่มีนะผมก็คือ ไม่ได้กำหนดนะผมขึ้นอยู่กับว่าทางที่ขายพวงมาลัยจะยังไงแต่ผมคิดว่ามันเป็นสาธารณะน่าจะเข้ามาได้ตลอดเวลานะผมถึงจะปิดประตูแล้วเราก็ไหว้ได้ประมาณนี้นะครับผม กว้างมากมันเป็นวงเวียนนะครับผม ท่านใดที่หาอาหารมังสวิรัติอาหารเจ ถ้าไม่มีเราก็ search ดูถ้ามันไม่มีปั๊บเราก็สั่งอาหารตามสั่งได้ อาหารตามสั่งสามารถทำมังสวิรัติได้มีแม่ค้าท่านหนึ่งที่อยู่ตรงใกล้ๆกับธนาคารกรุงไทยเนาะมันก็ไม่ได้ใกล้มากเกินไปแต่มันอยู่ติดธนาคารกรุงไทย โภชนาการอะไรสักอย่างเนี่ยร้านผมก็จำไม่ได้เขาก็ทำอาหารมังสวิรัติให้ได้นะครับผมประมาณนี้หรือว่าเจก็บอกไปแต่เราก็พูดแบบซอฟต์ๆเนาะเป็นมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะคิดว่าการทานมังสวิรัติทานเจอย่างเงี้ยแล้วเราไปบอกเขาเนี่ยอาจจะคิดว่าต้องแยกหม้อแยกจานแยกชามเราก็พูดซอฟต์ๆว่าเป็นมังสวิรัติก็ได้ ประมาณนี้ ผมก็ทำคลิปหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นคลิปทำอาหารเจ การท่องเที่ยวการเกษตรสัตว์เลี้ยง นะผมประมาณนี้แล้วก็คลิปธรรมะคือคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันเป็นวาระ ทำตามวาระนะผมแต่เรื่องของการทำอาหารเจผมก็ทำหลายเมนูมากเลยนะ400เมนูเข้าไปดูได้ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังส่งเสริมและเป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ